เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเกิดเหตุคนร้ายซุ่มวางระเบิดทหารชุดลาดตระเวนขณะเดินผ่านมาถึงบริเวณบ้านบือแนปีแนหมู่เจ็ดตำบลประจันอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีส่งผลให้ทหารเสียชีวิตทันทีสองนายและได้รับบาดเจ็บสองนายเจ้าหน้าที่เร่งติดตามคนร้าย สิบนาฬิกาสามสิบนาทีกรุงเทพโพเผยผลสำรวจเด็กพบว่าของขวัญที่เด็กๆอยากได้จากนายกรัฐมนตรีในวันเด็กปีนี้มากที่สุดก็คือ ไอแพด รองลงมาก็คือมือถือแบบสมาร์ทโฟนสำหรับอาชีพที่เด็กใฝ่ฝันคือหมอส่วนอาชีพที่เด็กชอบน้อยที่สุดก็คือนักการเมือง สิบเอ็ดนาฬิกาเลขาธิการสภาสุวิจักษ์นาควัชรชัยแสดงความเสียใจกรณีรถพยาบาลฉุกเฉินโรงพยาบาลพระมงกุฎซึ่งประจำอยู่ที่สภาปฏิเสธที่จะนำตัวนายสกลสนธิรัตนะช่างภาพเครือเนชั่นส่งโรงพยาบาลจนส่งผลให้เกิดอาการโคม่า สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีรัฐมนตรีพาณิชย์บุญทรงเตริยาภิรมย์ย้ำผู้ประกอบการจะอ้างปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทแล้วปรับขึ้นราคาสินค้าไม่ได้เพราะไม่ได้เป็นต้นทุนที่สูงที่จะนำมาปรับขึ้นราคาสินค้ายืนยันขณะนี้ราคาสินค้ายังปกติแต่ยังห่วงราคาหมูแพงในต่างจังหวัด